เอาไปคืนเขาเถอะไม่งั้นจะมีเรื่องเอานะ
เป็นหมอดูหรือไง
เดินดูถนนหนทางระมัดระวังหน่อย
แล้วนายมาทักฉันแบบนี้ทำไมเนี่ย
ทำบุญก็ดีนะแต่อย่าลืมทำบุญกับพระที่บ้านด้วยล่ะเดี๋ยวเวรกรรมจะตามทันเธอจะทำตามความฝันสำเร็จแต่เธอต้องแลกกับสิ่งที่รักที่สุด ทำบุญทำทานหน่อยครับ คุณ คุณกำลังจะมีเคราะห์นะ เดินดูถนนหนทางระมัดระวังหน่อย
เอ้า แล้วนายมาทักฉันแบบนี้ทำไมเนี่ย
แค่อยากให้คุณระวังตัวน่ะผมหวังดี
ท่าทางจะบ้าเสียเวลา โอ๊ย โอ๊ยขับรถยังไงเนี่ย อุ๊ย อุ๊ย นี่นะไม่เป็นอะไรมาก
คุณกำลังจะมีเคราะห์นะ เดินดูถนนหนทางระมัดระวังหน่อย ทำบุญทำทานหน่อยครับ ทำบุญทำทานหน่อยครับของที่เอาไป เอาไปคืนเขาเถอะไม่งั้นจะมีเรื่องเอานะ
เป็นหมอดูหรือไงมาทักฉันแบบเนี้ย
ก็แล้วแต่คุณแล้วกัน ฉันเตือนแล้ว ทำบุญทำทานหน่อยครับ
ไอ้ขอทานบ้ามาทักอะไรแบบนี้
คนนั้นไงคะคุณตำรวจที่มันขโมยสร้อยฉันไป
หยุดนะ คนนี้ใช่ไหมครับที่ขโมยสร้อยคุณ
ใช่ค่ะ
ปล่อยฉันนะฉันไม่ได้ขโมยของใครมาเข้าใจผิดแล้วค่ะคุณตำรวจ
ไม่ผิดหรอกฉันจำได้ผู้หญิงคนนี้แหละ มาดูสิฉันว่ามันมี
นี่อย่านะ
นี่ไงคะสร้อยฉัน
ฉันไม่ได้เอาไปมันมาอยู่ในกระเป๋าฉันได้ไงไม่รู้อะ
หลักฐานค่าหนังคาเขาขนาดนี้ยังจะเถียงอีกไปโรงพัก เดี๋ยวเชิญคุณไปให้ปากคำด้วยครับ
ได้ค่ะคุณตำรวจ
ไป
ทำบุญทำทานหน่อยครับ ทำบุญทำทานหน่อยครับ ขอบคุณครับ
อย่าลืมซื้อให้นะ
ทำบุญทำทานหน่อยครับ ทำบุญทำทานหน่อยครับ ทำบุญทำทาน ขอบคุณครับ
นุกเองก็ชอบทำทานค่ะ เห็นแล้วก็อดสงสารไม่ได้
นิวก็สงสารเหมือนกัน ถ้าเขาไม่ลำบากจริงๆคงไม่มานั่งแบบนี้หรอก
ทำบุญก็ดีนะแต่อย่าลืมทำบุญกับพระที่บ้านด้วยล่ะเดี๋ยวเวรกรรมจะตามทัน
พ่อยืมตังค์หน่อย
ยืมมาทำอะไร ของเดือนที่แล้วยังไม่คืนฉันเลย
ก็เดือนนี้ผมช็อตอ่ะ
แกช็อตทุกเดือนแหละเงินเดือนไม่เคยพอใช้มายืมฉันทุกที
โอ้ยเป็นพ่อภาษาอะไรเนี่ยพึ่งพาก็ไม่ได้
แกโตขนาดนี้ยังมาขอเงินพ่อใช้แกรู้บ้างไหมว่าพ่อเหนื่อยขนาดไหนกว่าจะได้เงินมาแต่ละบาท
เป็นพ่อก็ต้องช่วยลูกสิไม่ใช่บ่นอย่างเดียว
แกคิดว่าพ่อจะอยู่ได้กี่ปีพ่ออยู่เลี้ยงแกไปตลอดไม่ได้หรอกนะ
พูดมากว่ะไม่ให้ก็ไม่ต้องให้บ่นให้ตายผมก็ไม่คืนหรอก อืมเป็นแค่ขอทานมีปัญญามาสอนคนอื่นด้วยเหรอวะไม่ต้องเอามาละตังค์เนี่ย ฉันอุตส่าห์สงสารเลยทำบุญทำทานให้ดันมาปากดีอีกไปนุก
นุก ไอเนี่ยเหรอที่มันมาไปเธอจนทิ้งฉันไปอ่ะ
กิจ
อ๋อแกเองเหรอแฟนเก่านุกอ่ะไม่น่าล่ะสภาพแบบนี้เขาถึงทิ้ง
ก็แกนั่นแหละมาแย่งแฟนฉันไอ้เลว
ทำบุญก็ดีนะแต่อย่าลืมทำบุญกับพระที่บ้านด้วยล่ะเดี๋ยวเวรกรรมจะตามทัน
สภาพแบบฉันแล้วมันยังไงลองดูสภาพแกสิว่านุกอะยังจะเอาอีกปะ
กิจ
เฮ้ยเดี๋ยว
หยุดกิจหยุดนะหยุด ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยกิจหยุด
ทำบุญทำทานหน่อยครับ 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 ขอบคุณนะครับที่เมตตา เธอจะทำตามความฝันสำเร็จ แต่เธอต้องแลกกับสิ่งที่รักที่สุด
มันนั่งขอทานตรงนี้อีกแล้วนะ คุณไม่ต้องไปฟังมันหรอกไร้สาระ ไปไปไปนั่งที่อื่นเลยฉันจะเปิดร้าน ไป
ทำบุญทำทานหน่อยครับ บุญทำทานหน่อยครับ
ไม่ต้องไปฟังมันหรอกคุณ ไอ้นั่นน่ะทักคนไปทั่วแหละ วันก่อนนะทักว่าร้านผมจะเจ๊ง อยู่ดีๆก็มาแช่ง
เป็นไงแม่ ร้านหนูสวยไหม
โอ้โห สวยจังเลยลูก ในที่สุดความฝันของลูกก็เป็นจริงแล้วนะ
หนูก็ไม่คิดว่าหนูจะทำได้เหมือนกันค่ะ
ทำไมล่ะ ก็ลูกสาวของแม่ขยันทำงานเก็บเงินขนาดนี้ ไม่ช้าก็เร็วก็เปิดร้านได้อยู่ดี
ก็เพราะว่ามีแม่คอยสอนให้หนูเก็บเงินยังไงล่ะ
อืม แล้วได้ฤกษ์เปิดร้านวันไหนล่ะลูก
วันที่เก้านี้ค่ะเก้าโมงเก้านาทีแม่ต้องมากับหนูด้วยนะ
ลูกของแม่เปิดร้านทั้งที แม่ก็ต้องมาอยู่แล้ว
ค่ะ จะเก้าโมงแล้วทำไมแม่ยังไม่มาอีกเนี่ย สวัสดีค่ะ
ญาติคุณประภาพรใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
คุณแม่ของคุณประสบอุบัติเหตุโดนรถชน ตอนนี้อยู่ ไอ ซี ยู ค่ะ
อะไรนะคะ แม่ แม่คะ แม่นอนมาหลายวันแล้วนะ ทำไมยังไม่ตื่นมาคุยกับหนูอีก หนูเสียแม่ไปไม่ได้นะ แม่ตื่นมาดูความสำเร็จของหนูก่อนสิ
เธอจะทำตามความฝันสำเร็จ แต่เธอต้องแลกกับสิ่งที่รักที่สุด
แม่ แล้วหนูจะทำยังไงดีอะเนี่ย
ทำบุญทำทานหน่อยครับ ทำบุญทำทานหน่อยครับ เป็นอะไรล่ะ ทำไมมานั่งร้องไห้ตรงนี้
คุณ คุณที่ทักฉันวันนั้นใช่ไหม คือว่าตอนนี้แม่ของฉันอยู่ที่ห้อง ไอ ซี ยู ยังไม่ฟื้นเลยค่ะ ฉันเป็นห่วงแม่ ฉันอยากรู้ว่าจะทำยังไงให้แม่อาการดีขึ้น
เธอต้องเลือกระหว่างความฝัน หรือชีวิตของแม่
ฉัน ฉันเลือกแม่ค่ะ เงินหาเมื่อไหร่ก็ได้ แต่แม่มีคนเดียว ฉันยอมทำทุกอย่างเพื่อแม่
พี่ใหม่
แม่ แม่ฟื้นแล้วเหรอคะ
จะร้องไห้ทำไมล่ะลูก
ก็หนูกลัวแม่ไม่ฟื้น แม่อยู่ห้องใน ไอ ซี ยู ตั้งสองอาทิตย์ พอออกมา แม่ก็นิ่งอย่างนี้มาเป็นอาทิตย์เลยอะ
ไม่ต้องร้องแล้วนะลูก
แม่เป็นไงบ้างคะ
จากการตรวจเบื้องต้นร่างกายของคนไข้ตอบสนองได้เป็นอย่างดีครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวหมอจะตรวจร่างกายของคนไข้อย่างละเอียดอีกทีนึง ถ้าไม่มีอะไรหมอจะให้กลับบ้านได้นะครับ
แม่ดีขึ้นแล้ว เดี๋ยวเราจะได้กลับบ้านกันแล้วนะคะ
งั้นลูกกลับไปดูร้านเถอะ ร้านเพิ่งเปิดใหม่ไม่ใช่หรอ ทิ้งร้านมานานแค่ไหนแล้วล่ะเนี่ย
หนูขายร้านไปแล้วล่ะค่ะ จะได้มีเงินมารักษาแม่
เป็นเพราะแม่เองที่ทำให้ปีใหม่ต้องเสียร้านไป
ร้านอ่ะเปิดเมื่อไหร่ก็ได้ แต่หนูมีแม่แค่คนเดียวนะคะ ไม่มีใครมาแทนที่แม่ได้เลย
เป็นยังไงบ้างลูก ไปสัมภาษณ์งานมา เขาว่ายังไงได้ไหม
หนูได้งานค่ะแม่ ต้นเดือนหน้าเขาให้ไปเริ่มงานได้เลย
ดีจังลูก แม่กะแล้วว่าลูกแม่ยังไงก็ต้องทำได้
แล้วแม่ล่ะคะ ตอนนี้อาการเป็นยังไงบ้าง ดีขึ้นไหม
ดีขึ้นแล้วลูก ไม่เหนื่อยง่ายแบบเมื่อก่อนด้วยนะ
ก็ดีแล้วค่ะ หนูไม่อยากให้แม่ไม่สบาย
ไปไปกินข้าวกัน แม่ทำกับข้าวไว้เต็มเลย เดินทางไปทำงานดีๆนะลูก
ขอบคุณค่ะแม่
ขอให้ลูกขายงานได้เยอะๆ เจ้านายรักและเอ็นดู ขอให้ได้เจอแต่คนดีๆนะลูกนะ
สาธุ รู้ไหมทุกครั้งที่แม่อวยพรน่ะ หนูโชคดีตลอดเลยนะ
งั้นก็ดีแล้ว แม่จะอวยพรให้ลูกทุกวันเลย
โอเค ไว้เจอกันตอนเย็นนะคะแม่ อย่าลืมกินข้าวด้วยล่ะ บ๊ายบาย
เป็นไงแก เจ้านายเรียกไปชมอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย
อืม ก็ชมปกตินั่นแหละ
ปกติสำหรับแกคนเดียวอะสิ ขยันจริงๆนะเพื่อนฉัน ขายงานเก่ง ค่าคอมแต่ละเดือนเนี่ยได้เยอะกว่าเพื่อนเล่า
ฉันโชคดีอ่ะ มีของขลัง ก็เลยขายงานได้ตลอดเลย
จริงดิ แกพูดจริงพูดเล่นเนี่ย
จริงสิ
โอ๊ย ฉันไม่เชื่อหรอก เป็นเพราะแกขยันทำงานมากกว่า
อืม ก็ฉันอยากเก็บเงินได้เร็วๆนี่ ก็ต้องทุ่มเทกันหน่อย
ที่แกบอกว่าอยากเปิดร้านคาเฟ่ อย่าบอกนะว่าพูดจริงอะ
มันเป็นความฝันของฉันน่ะ อยากมีคาเฟ่เล็กๆ จะได้พาแม่ไปดูแลได้ด้วย
แกนี่อะไรอะไรก็คิดถึงแม่ก่อนตลอดเลย
อืม ก็เพราะคำอวยพรของแม่ในทุกๆวันนั่นแหละ ทำให้ฉันมีกำลังใจในการทำงาน ไม่เคยท้อเลย
งั้นฉันขอให้แกทำสำเร็จเร็วๆนะ
ร้านนี้ ร้านที่ลูกเคยซื้อไว้ตอนนั้นใช่ไหม
ใช่ค่ะ อีกไม่กี่วันก็ครบรอบหนึ่งปีที่เราเคยมากันแล้วนะคะ
แล้วทำไมไม่เห็นมีคนเลยล่ะ หรือว่ายังไม่ถึงเวลาเปิด
วันนี้ร้านไม่ได้เปิดค่ะแม่ ร้านนี้เปลี่ยนเจ้าของแล้วค่ะ ได้เลิกเปิดอีกครั้งวันที่เก้า เก้าโมงเก้านาที
หรือว่าลูก
ใช่ค่ะ ร้านเนี้ยกลับมาเป็นของหนูอีกครั้ง
จริงเหรอลูก แล้วทำไมกลับมาเป็นของลูกได้อีกล่ะ
ก็พี่พึ่งที่เขาซื้อร้านต่อจากหนูไป เขากำลังจะย้ายไปอยู่เมืองนอกกับแฟนค่ะ แล้วเขาก็เห็นว่าหนูยังสนใจอยู่ ก็เลยขายต่อให้ซะเลย
ยินดีด้วยนะลูก แม่กะแล้วว่าสักวันหนูต้องทำได้อีกครั้ง
หนูก็ดีใจเหมือนกันค่ะ เพราะพรของแม่เลยนะที่ทำให้หนูประสบความสำเร็จ
ไม่ใช่หรอกลูก เพราะความกตัญญูของลูกมากกว่าทำให้ลูกสำเร็จ แม่ภูมิใจในตัวลูกมากนะ
หนูก็ภูมิใจที่แม่เป็นแม่ของหนูนะ
ทำบุญทำทานหน่อยครับ ทำบุญทำทานหน่อยครับ บุญทำทานนะขอบคุณครับ